ปลาทองท่องนิยาย บทที่55 อู่กงกงเดินติดตามอยู่เบื้องหลังฝ่าบาทออกจากห้องเครื่องส่วนจาชัยนั้นขอตัวแยกกลับจวนราชเลขาไปก่อนแล้วกระทั่งมาถึงยังตำหนักหลงเฉียนอันเป็นตำหนักที่ประทับของฮองเฮาแคว้นจิน เมื่อกล่าวถึงตำหนักหลังนี้อู่กงกงต้องแอบกลั้นยิ้มอีกครั้งด้วยเพราะในเขตฝ่ายในนั้นฝ่าบาทมีรับสั่งให้สร้างตำหนักหลงเฉียนให้ฮองเฮาเพียงตำหนักเดียวปราศจากตำหนักเล็กตำหนักน้อยของสนมนางอื่นซึ่งมีอาณาบริเวณกว้างใหญ่กินพื้นที่ครึ่งหนึ่งของวังหลวงภายในมีทะเลสาบและอุทยานแยกต่างหากออกจากด้านนอกของประดับตกแต่งด้านในรวนวิจิตรมูลค่ามหาศาลครั้นพอแม่ทัพเจ็ดออกเดินทางไปรับเหล่าเชื้อพระวงศ์หญิงที่วังหลวงเดิมฝ่าบาทก็มีรับสั่งให้ขนย้ายเข้าของจากจวนแม่ทัพเจ็ดมาไว้ที่ตำหนักหลงเฉียนเมื่อเจ้าของตำหนักกลับมาก็จะได้ย้ายมาอยู่ที่นี่และเตรียมตัวเข้าพิธีอภิเษกสมรสได้ทันทีส่วนตำหนักอินชิงซึ่งเป็นตำหนักบรรทมของฮ่องเต้นั้นฝ่าบาทมีไว้เพียงทรงงานอ่านฎีกาพอตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่วังหลวงแห่งนี้ทุกราตรีฝ่าบาทก็จะเสด็จมาบรรทมที่ตำหนักหลงเฉียงของฮองเฮาและคาดว่าหลังจากพิธีอภิเษกสมรสฝ่าบาทคงจะประทับกับฮองเฮาเป็นการถาวร เมื่อมาถึงโถงรับรองด้านหน้าอาตู้ที่บัดนี้ได้รับการแต่งตั้งพิเศษให้เป็นราชเลขาคนสนิทประจำองค์ของฮองเฮายืนอยู่ด้านข้างเจ้ากรมพิธีการเบื้องหน้ามีชุดพิธีการสำหรับงานอภิเษกสมรสแขวนอยู่บนราวไม้จันหอมโดยชุดอภิเษกสมรสของฮ่องเต้และฮองเฮาแคว้นจินด้านในเป็นชุดสีแดงสดด้านนอกเป็นเสื้อคลุมสีดำเข้มขลังของฮ่องเต้ปักลวดลายโดยดิ้นทองคำเป็นรูป12สัญลักษณ์ส่วนของฮองเฮานั้น ปักลวดลายหงสาสยายปีกเหนือเมฆา บนแท่นไม้ข้างกันนั้นมีมหามงกุฎลูกปัดระยะของฮ่องเต้และมงกุฎหงส์ของฮองเฮาวางอยู่บนผ้าแพรทองคำเคียงข้างกัน ไม่ทราบว่าฝ่าบาททรงพอพระทัยหรือไม่ เจ้ากรมพิธีการเดินประสานมือเข้ามาคุกเข่ากราบทูลด้วยใจระทึกกลัวเหลือเกินว่าฝ่าบาทจะไม่พอพระทัย ชุดของข้าดีแล้วแต่ชุดของฮองเฮา กลับไปประดับไข่มุกจากทะเลใต้เพิ่มอีก อีกทั้งเสื้อคลุมทั้งมงกุฎหงส์เลือกเอาเฉพาะไข่มุกเม็ดใหญ่ๆจะให้ภรรยาของข้าน้อยหน้าแคว้นอื่นไม่ได้เด็ดขาด รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ เจ้ากรมพิธีการถึงกับผ่อนลมหายใจออกมาอย่างโล่งอกพร้อมกับรอบอมยิ้มไม่มีบุรุษใดรักใคร่หลงไหลภรรยามากเท่าฝ่าบาทของเขาอีกแล้ว แล้วสิ่งนั้นที่ข้าให้เจ้าไปหามาเพิ่ม ได้แล้วหรือไม่ ข้าต้องเร่งศึกษาเพิ่มเติม ก่อนภรรยาจะกลับมา ได้มา3 เล่มพะยะค่ะ เป็นฉบับใหม่ล่าสุด ภาพวาดเสมือนจริงทีเดียวพะยะค่ะ เจ้ากรมพิธีการลอบอมยิ้มกรุ้มกริ่มอีกคราก่อนจะนำหีบไม้ลวดลายงดงามมาถวาย อู่กงกงและราชเลขาตู้เหลือบตามองกันอย่างใคร่รู้ กระทั่งเห็นฝ่าบาท หยิบหนังสือภาพ3 เล่ม ออกจากหีบขึ้นมาเปิดดู ทั้งสองถึงกับเบิกตาโพงราวกับไข่ห่าน ตำราวังวสันต์ฉบับใหม่ล่าสุด ภาพวาดเสมือนจริงโดยแท้ ขบวนเดินทางเคลื่อนผ่านกำแพงวังหลวงที่สร้างขึ้นด้วยก้อนหินขนาดมหึมา ขึ้นไปตามแนวเทือกเขาช้างไปซาน ผ่านหมู่กระโจมเรียงราย กระทั่งมาหยุดลงหน้ากระโจมหลวง ท้องพระโรงที่วังหลวงเดิม ภายหลังจากนัดแนะเรื่องกำหนดการเดินทางกลับในวันรุ่งเช้า วันพรุ่งนี้เสร็จเรียบร้อย หยางฟานอี้บอกกล่าวกับแม่ทัพรอง แม่ทัพหกเพื่อขอตัวแยกไปยังพระราชวังชั้นใน เมื่อถึงกระโจมหลังใหญ่อันคุ้นเคย ผู้ขับมาเยือนตวัดตัวลงจากหลังอาชา การเดินทางครั้งนี้ของหยางฟานอี้ใช้ม้าตัวอื่นเป็นพาหนะ ไม่ได้ขี่เจ้าไปเพราะมันได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยบริเวณขาหลัง จากเมื่อคราวศึกแคว้นเหลียวที่ผ่านมา นางจึงให้มันพักรักษาตัว หงเอ๋อกับไห่เอ๋อสองนางกำนัลสนิทขององค์หญิงซู่ลี กำลังกำชับบ่าวชายหลายคน ให้ขนย้ายเข้าของลงหีบไม้ใบใหญ่ อยู่ที่หน้ากระโจม โดยมีกุ้ยชิงกับหลานชิง นางกำนัลคนสนิทของหวานหนิง ธิดาของนางเป็นลูกมือคอยช่วยเหลือ ทั้งหมดหันมาเห็นเข้าพอดี หงเอ๋อกับไห่เอ๋อร้องอุทานด้วยความดีใจ ส่วนกุ้ยชิงกับหลานชิง กลั้นน้ำตาไม่อยู่ร้องไห้โฮไปแล้ว แต่เมื่อตั้งสติได้พวกนางทิ้งงานในมือ รีบวิ่งเข้ามากอดผู้เป็นนาย คุณหนู คุณหนูของบ่าว ในที่สุดท่านก็กลับมาแล้ว คุณหนูปลอดภัยดีใช่ไหมเจ้าคะ บาดเจ็บที่ใดหรือไม่ สองคนสนิทผลัดกันเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ฟ้ารู้ดินรู้ ตั้งแต่ผู้เป็นนายตัดสินใจไปออกศึกเมื่อ2 ปีก่อน พวกนางสองคนที่เฝ้ารออยู่ล้วนกินไม่อิ่มนอนไม่หลับเต็มตาแม้แต่วันเดียว แม้ว่าองค์หญิงสู้ลีจะดูแลพวกนางอย่างดี แต่ในใจก็เป็นห่วงกังวลถึงความปลอดภัยของผู้เป็นนายอยู่ตลอดเวลา ส่วนคนฟังยามนี้ หัวใจอ่อนยวบไปหมด จนเผยรอยยิ้มตื้นตันออกมา ก่อนจะกล่าวตอบว่า ข้ากลับมาแล้ว ข้าสบายดี ดีมากเลยนะ ถึงขนาดมารับองค์หญิงสู้ลีกับพวกเจ้าถึงที่นี่ด้วยตนเองเชียว เมื่อได้ยินคำยืนยันหนักแน่น หัวใจที่ขึงตึงราวกับคันธนูที่ถูกหนาวจนสุดสายของกุ้ยชิงกับหลันชิงจึงค่อยผ่อนคลายลงได้ จากนั้นก็กวาดสายตาพินิจสำรวจทั่วร่างผู้เป็นนาย คุณหนูของพวกนางเจริญวัยกลายเป็นโฉมสาคาล่มแผ่นดินไปแล้ว น่าปลาบปลื้มใจยิ่งนัก บ่าวกับหงเอ๋อก็ดีใจเหลือเกินที่ท่านแม่ทัพเจ็ดปลอดภัย เชิญด้านในดีกว่าเจ้าค่ะ องค์หญิงสู้ลีต้องดีพระทัยมากเป็นแน่ องค์หญิงเฝ้ารอท่านแม่ทัพเจ็ดอยู่ทุกวัน ให้เอ๋อเอ่ยพางเดินเข้าไปด้านใน ไปสิ หยางฟานอี้ตอบรับพร้อมผงกศีรษะเล็กน้อย จากนั้นก็เดินตามเข้าไปพร้อมกับทุกคน ห้องโถงกว้างใหญ่ ร่างบอบบางขององค์หญิงแห่งแคว้นจินกำลังจัดเรียงขึ้นประดับโรงหีบสำริด ขันพ่อเงยหน้าขึ้นมอง เห็นผู้ที่นางเฝ้ารออยู่ รอยยิ้มสดใสราวแสงแดดยามรุ่งอรุณ พันประดับบนใบหน้างดงาม พี่หนิง ท่านมาแล้ว ไม่สิ ข้าสามารถเรียกท่านว่าพี่สะใภ้เหมือนเดิมได้แล้ว องค์หญิงเอ่ยทักทายแกมหยอกเย้า พร้อมกับวิ่งเข้าไปสวมกอดอีกฝ่ายจนแน่น องค์หญิงเอ่ยทักทายแกมหยอกเย้า พร้อมกับวิ่งเข้าไปสวมกอดอีกฝ่ายจนแน่น ตั้งแต่กองทัพเผ่านีเจินเคลื่อนพลออกไปทำสงครามในครานั้น พี่ชายของนางก็เขียนจดหมายส่งผ่านเหยี่ยวสื่อสารกลับมาหานางแทบทุกระยะ ดังนั้นสถานการณ์การศึกในแถวหน้า รวมถึงความเป็นไปของทุกคนในกองทัพ องค์หญิงสู้หลี่ล้วนล่วงรู้จนหมดสิ้น ราวกับนางติดตามร่วมทัพไปด้วยอย่างไรอย่างนั้น แม้แต่แผนการให้พี่ชายไปนั่งเมาสุรา กดดันให้ว่าที่พี่สะใภ้รับรักอยู่หน้ากระโจม ก็ยังเป็นความคิดของนาง ที่สำคัญมันได้ผลอย่างดีเยี่ยม ในที่สุดนางก็ได้มีพี่สะใภ้กับเขาแล้ว หนำซ้ำยังเป็นพี่หนิง สตรีที่นางรักใคร่มากยิ่งกว่าพี่ชายแท้ๆของตนเสียอีก หยางฟานอี้หัวเราะด้วยความเอ็นดู วงแขนรีบกดรัดตอบ อะไรกันสู้ดี โตแล้วเป็นโฉมสะคราญแห่งทุ่งหญ้าแล้ว อย่ายังออดอ้อนเป็นเด็กเล็กๆอยู่อีก โฉมสะคราญอันใดกัน ใบหน้าของข้ายังงดงามหวานซึ้ง ไม่ได้ครึ่งของพี่สะใภ้ด้วยซ้ำ ส่วนรูปร่างนั้นนอกจากสูงขึ้นแล้ว ก็มิให้มีสิ่งใดแตกต่างจากเดิม ดูพี่สะใภ้เถิด ไม่เจอกัน2 ปีกว่า รูปร่างท่านเย้ายวน กระชากวิญญาณบุรุษโดยแท้ มีหน้าเล่า พี่ใหญ่ของข้าถึงหลงไหลท่าน จนไม่มีตาไว้มองสตรีอื่นแล้ว ก็ไม่แน่ว่าอาจมีบุรุษปริศนาผู้หนึ่งที่หลงไหลเจ้าจนไม่มีตาไว้มองสตรีอื่นเช่นกัน เขาอาจจะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลก็เป็นได้ เห็นสาวน้อยหยอกเย้ามา มีหรือสติที่ผ่านเรื่องราว มีชีวิตมามาก จะไม่คิดหยอกเย้าเอาคืน ผู้ใดกัน บุรุษปริศนา องค์หญิงสู้ดีเบิกตาโพลงด้วยความใคร่รู้ ข้าก็พูดไปอย่างนั้นแหละ เจ้าลองสังเกตดูเองเถิด ว่าแต่เย็นนี้มีอะไรอร่อยๆให้กินหรือไม่ เร่งเดินทางรอมแรมมานานหลายวัน ได้กินแค่แผ่นแป้งย่างกับน้ำแกงถั่วเย็นชืด ว่าที่พี่สะใภ้หาได้ตั้งใจเปลี่ยนเรื่องสนทนา แต่ท้องของนางหิวโหยขึ้นมาจริงๆ ข้ารู้ว่าพี่สะใภ้จะมาถึงวันนี้ พอพี่ใหญ่เขียนจดหมายมาแจ้งกำหนดการแล้ว ข้าเตรียมอาหารรอต้อนรับท่านมากมายเชียวละ พวกเจ้าไปยกมาเร็วเข้า ท้ายประโยคองค์หญิงสู้ลีหันไปเอ่ยกับสาวใช้คนสนิท ชั่วพริบตาอาหารมากมาย ก็ทยอยนำมาจัดวางเรียงรายอยู่บนโต๊ะ พี่สะใภ้ท่านไม่ได้รับบาดเจ็บที่ใดใช่หรือไม่ แม้จะรู้ว่าอีกฝ่ายสุขกายสบายดี แต่องค์หญิงสู้หลีก็ยังเป็นห่วงกังวล จนอดถามย้ำขึ้นมาเสียไม่ได้ ไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อย สู้หลีเจ้าวางใจเถิด แล้วเจ้าเล่าอยู่ที่นี่สบายดีหรือไม่ ข้าสบายดีมากๆ แล้วก็ดูแลกุ้ยชิงกับหลานชิงของท่านอย่างดี ขอบใจเจ้ามากจริงๆ อย่างนั้นคืนนี้ พี่สะใภ้นอนกับข้าได้หรือไม่ ข้าไม่ได้เจอท่านตั้งนานแล้ว คิดถึงเหลือเกิน อยากฟังท่านเล่าเรื่องการศึกกับแคว้นเหลียว อย่างฟานอี้ชะงักมือที่กำลังเอื้อมหยิบอาหารไปเล็กน้อย พยายามปรับสีหน้าให้เป็นปกติ และจึงแซงตอบออกไป ระหว่างทางข้าต้องลมเย็นทำให้มีไข้ต่ำๆ เจ้าอย่าเพิ่งนอนใกล้ข้าเลยเดี๋ยวจะติดไข้เอาได้ หากเจ้าอยากรู้เรื่องการศึกกับแคว้นเหลียว ข้าเล่าให้เจ้าฟัง ระหว่างนั่งรถม้าเดินทางกลับก็ได้ ก่อนจะถึงวังหลวงเมืองห้วยหนิง เกรงว่าเจ้าฟังจนเบื่อไปเสียก่อน อย่างฟานอี้กุมกังวลเรื่องวิญญาณหลุดออกจากร่าง จนกลายเป็นคนเสียสติ ไหนเลยจะยอมนอนร่วมเตียงกับผู้อื่น พี่สะใภ้เป็นไข้หรือ ให้ข้าเรียกหมอหลวงมาดูอาการได้หรือไม่ ไม่ต้องไม่ต้อง ข้ากินยาแก้ไข้ไปแล้ว ได้นอนพักสักพัก พรุ่งนี้ก็คงดีขึ้น ได้ เช่นนั้นพวกเรารีบกินข้าวกันดีกว่า พี่สะใภ้จะได้นอนพักผ่อน พรุ่งนี้พวกเราต้องออกเดินทางกัน เร็วถึงเพียงนั้นมิใช่ว่ายังเก็บข้าวของไม่เสร็จหรอกหรือ ก็พี่ใหญ่ของข้าใจร้อน กลัวว่าพวกเราจะกลับไม่ทันวันอภิเษก เขาส่งจดหมายมากำชับแล้วกำชับอีก ข้าจึงออกประกาศแจ้งให้ทุกคนที่ประสงค์จะย้ายถิ่นฐานพร้อมกับขบวนเดินทางของข้า ให้เตรียมตัวพร้อมสรรพตั้งแต่เมื่อ3 วันก่อนแล้ว พอมีคนพูดถึงเรื่องอภิเษกขึ้นมา ก็ทำให้หยางฟานอี้ชะงักงันขึ้นอีกครั้ง ก่อนจะปรับสีหน้าให้ระบายด้วยรอยยิ้มอย่างรวดเร็ว ก็ดี เดินทางให้เร็วหน่อยก็ดี เช้าวันรุ่งขึ้น ขบวนเดินทางย้ายถิ่นฐานไปยังวังหลวงใหม่ที่เมืองหุ้ยหนิง ตั้งแถวยังเป็นระเบียบอยู่หน้ากระโจมท้องพระโรง นับรวมแล้วมีราว5,000ชีวิต มีทั้งเหล่าเชื้อพระวงศ์สตรีขุนนางอาวุโส องครักษ์นางกำนัลและบ่าวไพร่ รวมไปถึงชาวเมืองฉางไปซานและชาวเผ่าทุ่งหญ้ากลุ่มน้อย ที่กระจัดกระจายอยู่ตามเมืองใกล้เคียง ที่ต้องการย้ายตั้งถิ่นฐานไปอยู่อาณาเขตเมืองใหม่ ที่ฮ่องเต้จินหงซีเพิ่งขยายดินแดน ให้กว้างไกลออกไป ก็สามารถมาลงชื่อกับท่านแม่ทัพรอง เพื่อขอติดตามขบวนเดินทางไปด้วย แล้วหากประสงค์ที่จะแยกตัวที่เมืองไทย ก็คอยแจ้งชื่อกับท่านแม่ทัพรองอีกครั้ง หยางฟานอี้กำลังช่วยท่านแม่ทัพรอง ตรวจนับจำนวนคน ได้ยินเสียงร้องดังขึ้นจากทางเบื้องหลัง หญิงสาวจึงหันกลับไปดู คารวะท่านแม่ทัพเจ็ด ตาเหยียนคลี่ยิ้มอ่อนหวาน เดินนำตันเหมยและจั่วอี้ เข้ามาคารวะ ในเมืองหุ้ยหนิงกับเทือกเขาฉางไปซานจะอยู่ห่างไกลกัน แต่การนั้นเรื่องอภิเษกสมรส ระหว่างฝ่าบาทกับท่านแม่ทัพเจ็ดก็แพร่สะพัดมาถึงที่นี้ตั้งแต่เมื่อเดือนก่อนแล้ว ทุกคนล้วนปลื้มปิติยินดี และเฝ้ารอให้ถึงวันมงคล เมื่อวันนี้มีโอกาสได้พบกับว่าที่ฮองเฮาอย่างใกล้ชิด จึงรีบมาแสดงความเคารพนอบน้อม พวกนางมีฐานะเป็นอนุของฝ่าบาท ดังนั้นความเป็นอยู่ภายภาคหน้าของวังหลวงแคว้นจิน ก็ต้องอยู่ในความดูแลของฮองเฮา อนุตาอนุตันอนุชัว หยางฟานอี้พองกศีรษะเล็กน้อย พร้อมกับเอ่ยทักทายตามมารยาท ต้องยอมรับว่าช่วงที่ผ่านมานางลืมเรื่องเหล่าอนุของหวันเอี้ยนเหอเจี้ยนไปเสียสนิท จนเมื่อกลับมาถึงที่นี่เมื่อเย็นวานทำให้ตระหนักถึงเรื่องปัญหาของเราสตรีฝ่ายในขึ้นมาได้ ด้วยชีวิตก่อนเคยฟาดฟันกับสนมของสวามีมากมาย จนเหน็ดเหนื่อยใจ ชีวิตนี้จึงครั้นจะฟาดฟันกับสตรีใดอีก นางเคยเป็นฮองเฮามาแล้วครั้งหนึ่ง ย่อมรู้ดีว่าเรื่องราวการคานอำนาจ ภายในราชสำนักฮองเตมิอาจมีภรรยาเพียงหนึ่งเดียวได้ นางทำใจและยอมรับได้มานานแล้ว จึงไม่มีความคิดที่จะกีดกันผู้ใด นั่นยังไม่ต้องกล่าวถึงว่า ตัวนางเองก็ไม่ได้ปรารถนาตำแหน่งฮองเฮาแคว้นจินมาตั้งแต่แรก ขอเพียงต่างคนต่างอยู่อย่างสงบก็พอ แต่คาดไม่ถึงว่าภายหลังจากที่ได้พบหน้าพูดคุยกัน กลับทำให้หยางฟานอี้รู้สึกว่าตนเองช่างกังวลเกินเหตุมากไปแล้ว ทั้งที่พวกนางทั้งสามต่างแย้มยิ้มเปี่ยมไมตรี ท่านแม่ทัพเจ็ดอย่าทำเช่นนี้เลยเจ้าค่ะ อีกไม่กี่วันท่านจะเป็นนายหญิงของฝ่ายในแล้ว พวกเราไหนเลยจะกล้ารับการคารวะจากท่านได้ เป็นตันเหมยที่เดินก้าวขึ้นมากล่าว ด้วยใบหน้าผุดสีแดงและเรื่อบนท่านแม่ทัพเจ็ด รวบเก็บเรือนผม แต่งกายในชุดบุรุษรัดกุม ไม่น่าเชื่อเลยว่าคนผู้หนึ่ง แค่เพียงเปลี่ยนเครื่องแต่งกายก็ให้ความงดงามที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ดังนั้นท่านแม่ทัพเจ็ดยามสวมใส่อาภรณ์สตรีก็งามสะคราญเย้ายวน แต่เมื่อสวมอาภรณ์เฉกเช่นบุรุษก็หล่อเหลาองอาจ การก่อนตันเหมยคิดว่าท่านแม่ทัพเจ็ดงามสง่ามากแล้ว วันนี้นางเจริญวัยขึ้น ยิ่งดูหล่อเหลาและแข็งแกร่ง คลี่ยิ้มแต่ละคราชวนให้หัวใจสั่นไหว ถูกของตันเหมยเจ้าค่ะ นอกจากนี้ขอท่านแม่ทัพเจ็ดโปรดเมตตาพวกเราด้วยนะเจ้าค่ะ จัวอี้เดินเข้ามากล่าวบ้างก่อนจะหันไปรอบยิ้มขัดเขินกับตันเหมย ทุกท่านกล่าวหนักไปแล้ว อย่างไรตอนนี้ข้าก็ยังเป็นเพียงแม่ทัพผู้หนึ่ง ใหญ่กันต้องมาพิธี เชิญอนุตา อนุตัน และอนุจัวขึ้นรถม้าเถิด เพื่อความปลอดภัยคงต้องรบกวนให้พวกท่านนั่งรถม้าคันเดียวกัน อาจไม่สะดวกสบายไปบ้าง แต่ไม่เกิน20 วันก็จะถึงวังหลวงเมืองห้วยหนิงแล้ว อย่างฟานอี้ชี้ไปทางรถม้าคันใหญ่ที่จอดเป็นลำดับที่สองซึ่งจอดเรียงต่อท้ายจากรถม้าคันใหญ่ขององค์หญิงซู่หลี อนุทั้งสามพยักหน้าเข้าใจ หามีผู้ใดคัดค้าน จากนั้นต้าเหียนเป็นคนแรกที่ก้าวขึ้นไป โดยไม่มีผู้ใดสังเกตเห็นว่าต้าเหียนแอบส่งสายตาเป็นนัยให้แก่คนผู้หนึ่งที่แฝงตัวปะปนอยู่ในขบวนทหารคุ้มกัน แต่ก็เป็นเพียงแค่แวบเดียวก่อนจะปรับท่าทางให้เป็นปกติอย่างรวดเร็ว ถัดจากนั้นตามด้วยตันเหมยและจั่วอี้ทว่าจั่วอี้มัวแต่แอบรอบมองใบหน้างามสง่าของท่านแม่ทัพเจ็ดจึงเผลอเดินสะดุดเท้าตนเองเล็กน้อย โชคดีที่อนุคนงามไม่ล้มกระแทกพื้น ด้วยเพราะมีคนเข้ามาช่วยประคองเอาไว้ในอ้อมแขน อนุจั่วเจ็บตรงที่ใดหรือไม่ อย่างฟานอี้เข้ามาช่วยจั่วอี้เอาไว้ได้ทันเวลาพอดี จึงเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง แต่ท่านแม่ทัพสาวหารู้ไม่ว่า คนถูกถามกำลังตกอยู่ในห้วงประทับใจ เคลิบเคลิ้มหลงไหลจนใบหน้าแดงก่ำ ไม่เจ็บเจ้าค่ะ ขอบคุณท่านแม่ทัพเจ็ดมากเจ้าค่ะ จัวอี้กล่าวขอบคุณน้ำเสียงสั่นเครือ ฟังแล้วชวนสงสารยิ่งนัก ก่อนจะก้าวขึ้นรถม้าด้วยท่าทีขัดเขินเอียงอาย ไม่กล้าเงยหน้าขึ้นสบตา อย่างฟานอี้งุนงงกับท่าทีประหลาดใจของอีกฝ่ายไม่น้อย แต่ไม่ได้ให้ความสนใจมากไปกว่านั้น เพราะองค์หญิงสู้หลีเดินมาถึงพอดี พร้อมด้วยนางกำนัลทั้งสี่ ซูหลี่ขึ้นรถม้าเถิด พวกเราต้องออกเดินทางแล้ว พี่สะใภ้ให้พวกนางนั่งรถม้าคันเดียวกันกับข้าได้หรือไม่ พวกนางที่องค์หญิงซูหลี่เอ่ยย่อมหมายถึงหงเอ๋อไห่เอ๋อกุยชิงและหลันชิง ย่อมได้รถม้าของเจ้าคันใหญ่ที่สุด จุได้ถึง10 คนเชียวนะ แล้วพี่สะใภ้จะนั่งรถม้าไปกับข้าด้วยหรือไม่ ท่านยังติดค้างเรื่องการศึกกับแคว้นเหลียว ที่ต้องเล่าให้ข้าฟังอยู่นะ องค์หญิงสู้หลี่ย่นจมูก ทวงถามด้วยกิริยาน่าเอ็นดูจนแม่ทัพหกที่สร้างรัดสายบังเหียนม้าอยู่ไม่ไกล ถึงกับแอบลอบมองอยู่หลายครั้ง ยอมได้ ไปพวกเราออกเดินทางกันเถิด ขบวนอพยพย้ายถิ่นฐานเดินทาง ออกจากวังหลวงเก่าได้ราว12 วัน ก็ผ่านพ้นด่านสู่เหอเตี้ยน หากเร่งเดินทางต่อทั้งวัน ก็จะสามารถผ่านหุบเขากระเรียน ไปถึงตัวเมืองอี้โจวได้ทันก่อนตะวันตกดิน แต่คาดไม่ถึงว่าพอเข้าเที่ยงวัน พายุฝนก็เทกระหน่ำลงมา ท้องฟ้ามืดครึ้ม อัศนียบาทผ่าเปรี้ยงปร้าง ท่านแม่ทัพรองจึงสั่งหยุดขบวนที่ศาลเจ้าร้างแห่งหนึ่ง เพื่อหลบฝนและรับประทานมื้อเที่ยง เนื่องจากสภาพดินฟ้าอากาศไม่เอื้ออำนวย และเพื่อความรวดเร็วเป็นระเบียบ อาหารมื้อนี้จึงเป็นเพียงอาหารแห้งอย่างง่ายมิได้ให้คนจากห้องเครื่องตั้งกระโจมปรุงอาหารสุกใหม่ ดังเช่นที่ผ่านมาจะมีเพียงอาหารของเชื้อพระวงศ์ชั้นสูง ที่มีน้ำแกงอุ่นร้อน เพิ่มเติมขึ้นมา แม่ทัพรองและเหล่าองครักษ์คุ้มกัน เดินตรวจตราความเรียบร้อย ส่วนแม่ทัพหกอาสาเป็นผู้ยกอาหาร ส่งให้รถม้าคันใหญ่2 คัน องค์หญิงสู้หลีกระหม่อมนำสำรับเที่ยงมาส่งให้พะยะค่ะ แม่ทัพหกกล่าวขึ้นเพื่อเป็นการขออนุญาต เนื่องจากยามนี้มีเพียงองค์หญิงสู้หลีและแม่ทัพเจ็ดนั่งอยู่ข้างใน ทั้งสองคือสตรีสูงศักดิ์ที่สุดของแคว้นจิน จึงไม่อาจให้นั่งลงไปปะปนกับผู้อื่นในศาลเจ้าได้ ขอบคุณพี่หก อย่างฟานอี้เปิดม่านประตูรถออกมาเอื้อมรับถาดอาหารด้วยรอยยิ้มขบขันเล็กน้อย คนนำอาหารมาส่ง เผยสีหน้าผิดหวังชายชัด เมื่อเห็นคนที่โผล่หน้าออกมา หาใช่คนที่เฝ้ารอ องค์หญิงหลับอยู่ ประเดี๋ยวข้าปลุกนางขึ้นมากินเอง แม่ทัพหกรองรับคำหนึ่ง พยายามทอดสายตามองเข้าไปในรถม้า ผ่านรอยแยกผ้าม่าน หากแต่ไม่เห็นสิ่งอื่นใด จึงยอมตัดใจเดินล่าถอยออกมา จากนั้นก็นำอาหารไปส่งยังรถม้าอีกคันหนึ่ง แม้เวลานี้เหล่าอนุทั้งสามนาง ของฝ่าบาทยังไม่ได้ถูกแต่งตั้งในตำแหน่งพระสนม แต่พวกนางก็นับเป็นสตรีสูงศักดิ์เช่นกัน ครั้นแม่ทัพหกเดินมาถึงรถม้าของเหล่าอนุ ก็เห็นต้าเหยียนกำลังเดินลงมา ไม่ทราบว่าอนุตาจะไปที่ใดหรือ อ๋อ คือข้าปวดเบาตาเหยียนตอบอ้อมแอมด้วยความขัดเขินอ๋อเชิญขอรับ ได้ยินคำตอบชวนกระดากใจเช่นนี้ บุรุษหนุ่มวัยฉกรรจ์ใช่แม่ทัพหกไหนเลยจะกล้าซักไซ้อีก ตาเหยียนปลายตาเหลือบมองซ้ายขวาเล็กน้อย เห็นผู้คนบางส่วนกำลังวุ่นวายอยู่กับการหาที่หลบฝน บางส่วนเดินไปต่อแถวรับอาหารแห้ง ที่ทหารกำลังยืนแจกจ่าย นางจึงค่อยๆเดินแยกตัวอ้อมไปทางด้านหลังศาลเจ้า อันเปี่ยวร้างไร้ผู้คน หญิงสาวยืนรออยู่ครู่หนึ่ง เสียงแหบทุ้มกระดังขึ้นจากด้านหลัง เยียนเอ๋อ ตาฉีเอ่ยทักทายน้องสาวที่ไม่ได้พบหน้ามานาน ในจดหมายที่ข้าเขียนบอกท่านก่อนไปศึก ข้าย้ำนักย้ำหนาว่าท่านต้องฆ่ามันให้ได้ พี่ใหญ่ ท่านทำให้ข้าผิดหวังรู้หรือไม่ ออกไปร่วมรบกับมันต้อง2 ปีกว่า ไม่มีหนทางฆ่ามันทิ้งเลยถือ เหตุใดจึงปล่อยให้มันรอดชีวิตกลับมา เป็นหนามตำใจข้าได้อีก เดี๋ยวนี้อีกไม่กี่วัน มันก็จะเข้าพิธีอภิเษกแล้ว หากมันขึ้นเป็นฮองเฮาแคว้นจิน จากนี้ข้า ท่าน และเผ่าของเราจะมีชะตากรรมเช่นใด ตำแหน่งนี้มันสมควรเป็นของข้าตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เมื่ออาปากได้ โทสะที่อัดแน่นอยู่ในใจของต้าเหยียน ก็ระเบิดปะทุออกมาทันที สาดวาจาตำหนิพี่ชายอย่างรุนแรง ข้าถูกโยกย้าย ให้ไปเป็นหน่วยสอดแนมใต้บัญชาของปาถูอ๋อง ค่ายทหารที่ตั้งพักอยู่ คนละมุมกับแม่ทัพเจ็ดหนำซ้ำเวลาออกรบ ก็อยู่คนละกองทัพ เวลา2 ปีกว่า แต่พี่ชายเจ้าเจอนางไม่ถึง3 ครั้งจะด้วยซ้ำ ทุกครั้งที่พยายามหาจังหวะสังหารนางอยู่ตลอด แต่ฝ่าบาทอยู่กับนางตลอดเวลา ตามติดจนแทบจะเป็นเงา และเจ้าจะให้ข้าทำอย่างไร ครั้นพอเสร็จศึก ฝ่าบาทมีรับสั่งให้ทหารโยกย้ายสังกัดได้ ข้าก็รีบย้ายมาอยู่ใต้บัญชาของนางทันที หนนี้จึงได้มีโอกาสติดตามขบวนเดินทางมาด้วย นี่ระหว่างทางข้าก็แอบวางยาพิษในขาแกะย่าง แต่นางก็ดันไม่ยอมกิน รอดชีวิตไปอีกจนได้ ที่ท่านแอบส่งสัญญาณนัดแนะข้ามาตลอดทาง ก็เพื่อจะมารายงานความล้มเหลวของท่าน ให้ข้าฟังเช่นนั้นถือ อนุคนงามเริ่มขมวดคิ้วบ่งบอกถึงความไม่พอใจแกมรำคาญ เปล่าเสียหน่อย ข้ามีแผนการใหม่แล้ว เพียงแต่จำเป็นต้องใช้เงินเพิ่ม แผนอะไร ตาเหียนค่อยๆผินหน้ากลับมาถามอย่างใคร่รู้ ตาฉีจึงขยับเข้าใกล้ แล้วก็สิบเล่าแผนการที่ข้างหูน้องสาว ครูตอบหาเรียวคิ้วของต้าเหยียน ที่เมื่อคู่ก่อนขมวดเป็นปมแน่น เวลานี้คลายตัวลง ดวงตางดงามมีประกายอำมหิตพาดผ่าน จากนั้นก็ล้วงถุงเงินอันหนักอึ้ง ออกมาจากอกเสื้อ แล้วส่งให้พี่ชาย ครั้งนี้อย่าให้พลาดอีกเด็ดขาด ตาเหยียนกล่าวด้วยรอยเหยียดยิ้มน่ากลัว ขัดกับใบหน้างดงามอย่างสิ้นเชิง ได้ ข้าไปก่อนละ ทิ้งเวลารอคอยให้พี่ชายเดินกลับออกไปก่อน ครูใหญ่ต้าเหยียนก็เดินกลับไปยังรถม้าดังเดิมด้วยท่าทางนิ่งเฉยเป็นปกติ จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ